มีท่านผู้ชมจากทางบ้านนะครับได้โทรศัพท์เข้ามานะครับ บอกว่าให้พี่เกรียงไกรได้อธิบายถึงหลักเกณฑ์นะครับ วิธีการเรื่องของการครอบครองปรปักษ์ที่ดินให้หน่อย ว่ามันมีหลักเกณฑ์มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันจะเกิดประโยชน์ทั้งตัวเจ้าของที่ดินเอง จะได้ป้องกันที่ดินของตนเองนะครับ รวมไปถึงผู้ที่ครอบครองที่ดินอยู่แล้วนะครับ จะแก้ปัญหาตัวเองได้อย่างไร จะได้มีแนวทางในการจัดการที่ดินของตนเองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจัดให้เลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมเป็นนักกฎหมาย ท่านก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า คดีเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หรือแย่งกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หรือเรื่องของการครอบครองปรปักษ์เนี่ยจะมีคดีขึ้นสู่ศาลเป็นจำนวนมากครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปได้ฟังกันครับ การครอบครองปรปักษ์ที่ดินนะครับปรากฏอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรา 1382 ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามาตรานี้เขาว่ายังไงบ้างครับ บุคคลใดได้ครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้นะครับคำว่าทรัพย์สินหมายความว่ารวมทั้งอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ ก็หมายความถึงทรัพย์ที่เป็นที่ดินหรือทรัพย์สินอย่างอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์แรงต่างเนี่ยเขาพูดรวมมาในมาตรานี้มาตราเดียวนะครับ ได้ครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้ โดยความสงบและโดยเปิดเผยนะครับ ด้วยเจตนาเป็นเจ้าของครับ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา 10 ปีครับ ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา 5 ปีไซท่านว่าบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายมาตรานี้กันนะครับ ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เมื่อประกอบครบรวมกันแล้ว คุณอาจจะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้นไปเลยครับ ประการแรกนะครับ สิ่งที่จะต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าคำว่ากรรมสิทธิ์มีแต่โฉนดที่ดินเท่านั้นนะครับ หมายความว่าถ้าเป็นหลักฐานอย่างอื่น ก็จะไม่เข้ามาตรานี้ครับ ถ้าเป็นนส3นส3กที่มีการครอบครองที่ดินมือเปล่า ที่ที่เป็นนคหรือที่ที่เป็นกสน5ใบเสียภาษีไม่เกี่ยวนะครับ ต้องเป็นโฉนดเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีการครอบครองปรปักษ์ได้ครับ เอาละครับ เมื่อเป็นโฉนดแล้วโฉนดแปลงนั้นจะต้องเป็นของผู้อื่นด้วยครับ เราจะต้องไม่มีชื่อไม่มีสิทธิ์ไปเกี่ยวข้องกับที่ดินแปลงนั้นนะครับ เพราะว่าโฉนดที่ดินแปลงนั้นจะต้องเป็นของผู้อื่นครับ บางครั้งที่ท่านผู้ชมโทรมาปรึกษา จะคล้องครอบครองปรปักษ์แต่ว่าตัวเองไปถือกรรมสิทธิ์ร่วมอยู่ในโฉนดที่ดินแปลงนั้นด้วย อย่างเช่น มีชื่ออยู่ 5 คนแต่ 4 คนไม่เคยมาเลยครับ 20-30 ปีเราครอบครองอยู่คนเดียว อย่างนี้จะร้องครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไปมีส่วนอยู่ด้วย 1 ต้องเป็นโฉนดนะครับ2โฉนดแปลงนั้น เราจะต้องไม่มีชื่ออยู่ในโฉนดนั้นด้วย ต้องเป็นของผู้อื่นเท่านั้นนะครับ แล้วมีอีกประเด็นนึงครับที่ท่านผู้ชมถามกันมามากว่า ถ้าเข้าใจว่าเป็นที่ดินของเรา คือครอบครองอยู่มาตั้งแต่ต้นไม่รู้เลยว่าที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดของคนอื่น นึกว่าเป็นที่ดินของเรา อันนี้ก็ถือว่าเป็นการครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นด้วยนะครับ ถึงแม้เราจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นที่ดินของเรานะครับ หรืออาจจะเป็นการครอบครองปรปักษ์บางส่วนก็ได้นะ อย่างเช่นเมื่อมีการรังวัดพื้นที่บางส่วนของที่ดินเรานะครับ ปรากฏว่าไปอยู่ในโฉนดที่ดินของคนอื่น มันก็เข้าหลักเกณฑ์ที่ว่าไปครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเราต้องครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นครับ ข้อที่3ครับ ท่านจะต้องครอบครองโดยความสงบครับครอบครองโดยความสงบมันเป็นยังไงครับ ครอบครองอยู่เงียบๆสงบเรียบร้อยอันนั้นก็คือสงบนั่นแหละพอมีคนมาโต้แย้งบอกว่าเนี่ยฉันขับรถไปหน้าบ้านเนี่ยไปไล่มันออกทุกวันเลยเมื่อไหร่จะออกบางครั้งเจ้าของโฉนดก็ไปยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับตะโกนขับไล่หรือเมื่อมีการรังวัดเจ้าของที่ดินข้างเคียงมาคัดค้านการนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการโต้เถียงกันนะครับขับไล่กันด้วยวาจาหรือมีการคัดค้านเมื่อมีการรังวัดอย่างนี้ยังไม่ถือว่าไม่สงบนะครับอย่างนี้ยังถือว่าสงบอยู่ แต่ถ้าบอกว่าจะให้ไม่สงบจริงๆมันต้องมีหลักฐานเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีครับหรือมีการฟ้องขับไล่ครับถึงขนาดนั้นนะครับถึงจะบอกว่าไม่สงบได้นะครับแต่การกระทำนั้นนะครับจะต้องกระทำภายใน10ปีนะครับไม่ใช่ว่าเลย10ปีไปแล้วเพิ่งจะมาฟ้องร้องอะไรต่างๆเขานะครับเขาก็สามารถอ้างเรื่องครอบครองปักขึ้นมาต่อสู้ได้นะครับ ประเด็นที่4ครับคุณจะต้องครอบครองโดยเปิดเผยครับเปิดเผยหมายความว่ายังไงครับ จะต้องติดประกาศรถแห่ไปรอบหมู่บ้านไหมว่าที่ดินแปลงนี้ผมได้ครอบครองอยู่ทำกินอยู่อันนี้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ <laughs> คำว่าเปิดเผยก็หมายถึงว่า ครอบครองอยู่โดยไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับอย่างเช่นปลูกบ้านอยู่มีบ้านเลขที่แล้วนะครับ มีการไปทำไร่ทำสวนทำนาทุกคนก็เห็นกันทุกปีส่วนจะโฉนดเป็นของคนอื่นเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับอันนี้เงื่อนไขข้อที่4ครับครอบครองโดยเปิดเผยครับที่เงื่อนไขข้อที่5ครับ ท่านจะต้องครอบครองด้วยเจตนาเป็นเจ้าของครับ ก็คือครอบครองอย่างเป็นของตัวเอง เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตก็เก็บทำประโยชน์มาได้เป็นของตนเองไม่ต้องแบ่งใครครับไม่ต้องจ่ายค่าเช่าให้ใครนะครับไม่ได้มาอยู่แทนใครอันนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าเราเป็นแค่ผู้เช่าอันนี้ไม่เข้าเรื่องครอบครองปรปักษ์นะครับหรือเรามาอยู่แทนเจ้าของอย่างเช่นเจ้าของจ้างให้เราไปเฝ้าสวนไปดูแลสวนมีเงินเดือนให้มีสวัสดิการให้อันนี้ไม่เข้าเรื่องครอบครองปรปักษ์นะครับเราจะต้องอยู่เป็นที่ดินของเราแล้วเราก็ได้รับประโยชน์จากที่ดินแปลงนั้นเป็นของเราทั้งหมดนะครับเรามีสิทธิ์ทุกอย่าง เราสามารถที่จะทำประโยชน์บนที่ดินแปลงนั้นได้รับประโยชน์อย่างเป็นเจ้าของจริงๆเมื่อกี้ 5 ประการแล้วนะประการที่6ครับท่านจะต้องได้ครอบครองที่ดินแปลงนี้นะครับติดต่อกันเป็นระยะเวลา10 ปีครับ ทีนี้คำว่าเวลา10 ปีเนี่ยครับท่านต้องอยู่ในที่ดินแปลงนี้เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า10 ปีคือ10 ปีขึ้นไปนะครับถ้าท่านเข้าเงื่อนไขทั้ง6ประการนี้นะครับ ท่านก็มีสิทธิ์นะครับที่จะร้องขอต่อศาลขอให้ศาลสั่ง ให้ท่านได้ที่ดินแปลงนี้มาโดยการครอบครองปรปักษ์ครับ แล้วท่านสามารถใช้คำสั่งศาลไปยื่นที่สำนักงานที่ดินเพื่อเปลี่ยนชื่อจากเจ้าของเดิมมาเป็นชื่อของเราได้เลย นะครับ ส่วนเจ้าของที่ดินแน่นอนครับเขาก็ต้องโต้แย้งท่านอยู่แล้วว่ามันไม่เข้าทั้ง 6 ประการนี้ อย่างเช่น ผมให้เช่านะครับ ผมอาจจะ ให้คุณไปอยู่เฝ้าสวนมีเงินเดือนให้สมัยก่อนเคยมีสวัสดิการให้อันนี้ก็เป็นการอยู่โดยใช้สิทธิ์ของเจ้าของเดิม อันนี้จะไม่เข้าเรื่องของปรปักษ์นะครับ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จะต้องหาข้อพิสูจน์โต้แย้งกันนะครับ วันนี้นำเรื่องของการครอบครองปรปักษ์มาบอกให้ท่านผู้ชมทั่วไปได้รับทราบกันนะครับ ว่ามันมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขอย่างไรนะครับ ทางฝั่งเจ้าของที่ดินก็จะได้ไปป้องกันที่ดินของตนเอง หรือทางฝั่งที่ผู้ครอบครองทำกินอยู่ในที่ดินเองนะครับ ก็จะได้รู้สิทธิ์นะครับว่าเรามีสิทธิ์ทางกฎหมายแค่ไหนอย่างไรนะครับ ที่จะแก้ไขปัญหาที่ดินแปลงนี้ เพื่อไม่ให้มีปัญหาไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปนะครับ เมื่อฟังคลิปนี้แล้วนะครับ ท่านก็จะได้แนวทางแล้วแหละว่าท่านจะแก้ไขปัญหาที่ดินของท่านอย่างไรครับ แล้วก็พบกับคลิปดีๆแบบนี้เป็นประจำนะครับ ในช่องของคลินิกที่ดินครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ